เอากิน <laughs> เอากินว่าซั่น
เปาสั่งไหม
ฮะ
จะเปาสั่งไหม
<laughs> Action
เออเตรียมตัวก่อน <laughs> เตรียมตัวไว้ให้
Action กินสลอย
อ่ะสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องมากินมาต้มสลีนำกันมื้อนี้ก็โอกาสดีบ่ฮ้อนปานใดแต่ว่ามืดฝนอยู่แต่ว่าเอาอยู่เด้อพ่อแม่พี่น้อง
อย่าไปเนี่ยสิบ่ได้ action นำนี่
แต่ว่าเอาอยู่
มาพี่น้องกินบักสลี
ตกค่อยตกแห้งปานใดแล้วมือมืดครึ้มอยู่
เงาเงาวันนี้นะ
อืม
ฮ้อนเอาเอาเอาเงาเงาอยู่
เป็นแดดหมกเต่าเนาะ
กินสลอยเด้อลูกๆหลานๆหมู่คู่ต้มสลอยแล้วก็พากันกินโอ้ยเอาเจียวก็เด้อพี่น้อง
นอนแต่ที่ทุกพักพ่อแม่พี่น้องมา เอฟ ซี มากินนำกัน
เอาเจียว
นี่ล่ะเอามาหลายประหยัดเศรษฐกิจพอเพียง
เนาะเช็ดมือเศรษฐกิจพอเพียง
อืม
มาเด้อพี่น้องเอ้ยกินสลีสลอยหวานๆเด้อมีคน
คนย่ำกินรถ
โว้ยบ่ได้เห็นอยู่ปานนั้นเด้อ
พักเวคือเส้นว่าอยู่ล่าเลยพ่อแม่พี่น้องเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ป๊อกป๊อกแป๊กแป๊กมื้อซื่นเมื่อวานมันมันว่าซีเมนต์บดมันแตกทาสีมันบ่ให้น้ำซึมเข้ามันสิโบกไปแต่ก่อนมันสิใส่เสาไม้
อืม
แต่ว่าเบิดงบหลายเศร้าอ่ะแต่งตัวเก่าให้มันงามหนึ่งแล้วก็พอ
เดี๋ยวจะขายผักนี่ให้เบิ่งพี่น้องกินเนี่ยงามได้นั่นสวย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 ด้วยด้วยนั่นสาวนางงามแต่ว่าปลูกบ่เป็นเนี่ย
กองไว้หมดอะกองไว้ให้อยู่ที่
ขน้อยขน้อยปลูกเองได้นี่นะของผัวปลูกก็มีแต่ว่าผักนี่มันของขน้อยปลูกคันสวยๆนี่
<laughs> ตัวตัวใดจี้แล้วของขน้อยปลูกเลยคนเนี้ย <laughs> เป็นตาหัวบ่
ขน้อยปลูก <laughs>
ของตายายจะว่ามันเป็นตาหัวบ่
เหนียวนุ่มหวานบ่หวานหลายหวานแห้งหวานอยู่บ่หวานแห้งเนาะ
อืม
พอดีกินของอเมริกามันสิมีแต่หวานเนาะบ่มีเหนียวเนาะ
อืม
ມາກິນນຳກັນເດີ້ຊູເດີ້ລູກຫຼານຢູ່ເມືອງລາວບໍ່ແມ່ນຊູ <laughs> เอฟ ซี เด้อลูกหลานนะ
อืมลูกหลานก็ตั้งหาก
ไปห้องชูเดี๋ยวนะ
เอฟ ซี ก็ตั้งหากบ่
อืม
<laughs>
ลูกหลานนี่นะพี่น้องทุกคนนั่นแหละไป
แต่มัน สลอยบ่มักปานใดมันหน่วยน้อยเพิ่น
ข้อยมักข้อยน้อยก็ยากนะกินได้เอาได้ผักเอา
มักสลีบ้านเฮาโน้ยคักเหนียว มักสลีข้าวเหนียว
ข้อยมีแม่มันน่ะ
มักสลีข้าวเหนียวก็มีในบ้านเฮาเหลืองๆนะ
ก็มี
กินโอ้ยติดแข้วดีขนาดหวาน
แต่ว่าบ่บ่อยากปลูกปนกันก็ได้คันชาติว่าแค่ด้อยแท้ๆมันหน่วยจังซี่จะบอกนี่อันนี้มันปนกับบักสะดีก็ปลูกซับกัน
อยากให้มันปนกับมักสลีปลูกผสมพันธุ์กันเด้อพ่อแม่พี่น้องเอาในมันซับกันปนปลูกแลกเปลี่ยนกันนะ
<laughs>
เป็นปลูกปลูกปลูกมือปลูกมือสองเนาะมือหนึ่งมือสอง
สู่เราสิว่างงเด้อจะงงเด้เราเว้าเราจะงง
อืม อืม
บ่งงเราเว้าว่า
อืมอืมตัวนี้ยังอ่อนอยู่แม่มันตัดโอ้ที่ตัด
ต้นมันตาย
แต่มันยังอ่อน
ต้นมันตาย
อืม
หาหยอดมันหักลงมามักจะลอยอย่างกันดาวเก็บเขียวๆสิสิบ่สิบ่ดีเด้อพี่น้องก็เขียวๆสิบ่นะต้องเก็บแบบนี้เนาะ
อืม
เก็บจังซี่
กาบเป็นสีเหลืองๆจังหน่อย
อืมการไปเก็บแบบนี้มันคือมันอ่อนโพดแต่มากินมันก็มันอ่อนโพดคือว่ามันอ่อนมันแม่นแต่ว่าผู้บางคนมักหวานเฮาอยากให้มันเหนียวเนาะ
อืม
อืมกินอิ่มตังเขากินนี่บ่ต้องกินข้าวเช้าเด้อ
<laughs>
<laughs> กินบักสะลอยแล้วก็พอประหยัดข้าว <laughs> มื้อนี้สิบ่ได้เฮ็ดหยังแม่มาโลดแล้ว
พักผ่อนตัดลูกชายเราลูกชายเป็นคนที่มาผ่านนะเราไปตามทางนะไปตามเชือกนะ
อืมแต่เขาโดยดึกดันนะ
อืม อืมเหนียวดี
แซ่บบ่ แซ่บล่ะ
ได้ไปการนะก็บ่ได้กินให้พี่ให้น้องเบิ่งแล้วตอนเช้าเนี่ย
แรงพุ่นล่ะจ้ะ
ติดตามตอนแรกเด้อพ่อแม่พี่น้อง พอได้เห็นหน้าเห็นตากัน เห็นบ่เห็นก็คิดฮอดได้เนาะ พวกที่เคยเบิ่งหั่นแหละพวกที่เป็น เอฟ ซี
อืมเบิดแล้ว
เพื่อเฮาเบิ่ง เอฟ ซี ลาว เอฟ ซี ไทยแหละพี่น้องซูเปอร์เพิ่นน่ะ เฮาก็เบิ่งเขานอนบ่หลับก็ลุกมาเบิ่ง กลางค่ำกลางคืน
หน่วยส่ำนี้มันก็บ่ได้แม่นแก่บ่แก่ ถ้าเก็บหน่วยอ่อนๆนี่มันสิเป็นอีกแบบหนึ่งจั่งซี้นะมันเลยสิปอกให้เบิ่งนี่อ่อนโพด ฮะ ฮะ มันอ่อนนี่ว่ะเก็บ
ดีกินหวานเด้อ
อันผู้มักหวานนั่นอ่อนส่ำนี้เราบ่บ่มักเรามักมันเหนียว
อืม
เอาแม่ตุ
เออมาไอ้ตู้ตัวนี้ ตู้มักหวานนะ
เพราะว่าต้นมันต้นมันหักก็เลยตัดบ่แม่นหยังดอก
อืม
แต่ว่าข้าน้อยบ่มักเก็บอัน เปลือกเขียวนะแบบมันแซ่บบ่โอ้แซ่บอันนี้แซ่บ ตัวเปลือกอัน เหลืองๆนี่แซ่บเหนียวหวาน หวานนิดๆตัวนั้นน่ะหวานมีแต่หวานเหนียวบ่เหนียวแม่นบ่
อืม
อันนี้มันต่างกันแต่ว่าข้าน้อยบ่บ่สู้เก็บจั่งซั้น โอ้ยอันนี้โง่ๆไปอีสังอันนี้ กินอาหารบ่พอแล้วนี่เนาะ
อืม
ขนาดเป็นโง่ๆสิยังมีน้อยในซอยนะ
กองไว้นี่นะน้อยขึ้น
หวา ขอโทษด้วยซั่นน่ะ ก็ได้ว่าบ่ถูกซั้นเนาะ อันนี้อั่น มีจักสีหนึ่ง สองสามสี่ สี่สี yellow บ่มีเนาะ มีสี่สี
อยากให้อยากให้มันซับแบบนี้ ปลูกซับเปลี่ยนกันเด้อเอาในมันปนกันพ่อแม่พี่น้องปลูก มันสิซับกันสี สีดำสีขาวนะ จะมีสีแดงกับผสมกันอีกมันก็มีสีขาวสีแดงสีดำอะเนาะ
ของเอื้อยจะบ่ได้ผล
ครับ
มีแต่สีขาว
อืม
กินไปสามผักนะ สามข้อ นี่ก็ยังอ่อนเห็นบ่เห็นบ่ยังอ่อนบานแต่ว่าบ่เหนียว
สองวันนี้
เนาะ หวานบ่เหนียวเอากินอิ่มจังสิเอาไว้บ่เหลือกินบ่ได้เอาไว้เด้อพี่น้องกินซะก่อนอันนี้สิบ่ได้อันมื้อวานนี่ก็เก็บได้ได้ห้าถุงบ่มื้อนี้ก็บ่ได้ต้นมันอยากหักยังๆนะก็ค่อยตัดจังซี่นะต้นมันนั่นน่ะมันง่ามันหักแล้วดอกมันหักแล้วนะมันเอาไว้มันก็บ่ใหญ่เด้มันก็สิแห้งไปซื่อๆเห็นบ่เทื่อหน้าบ่ต้องตัดแบบนี้บอกตัวเอง
<laughs> พอไปลง TikTok แล้วเนี่ย
โอเค
<laughs> แม่นบอกพ่อแม่พี่น้อง
แล้วชอบมึงคลิปกัน ยาวอ่ะ
ลง TikTok บอก <laughs>
สิบนาทีเอาอยู่ดีไม่แห้งพะเฒ่า
อ่าโอเคเด้อพ่อแม่พี่น้องลูกหลานติดตามขอขอบมุกขอบใจรุ่นโอเวอร์รุ่นโอเวอร์โซเพิ่นก็คือว่าวันธรรมดาเพิ่นก็นั่งพักผ่อนเบิ่งลูกเบิ่งหลานถ่ายคลิปอยู่รัฐใดน้ออยู่รัฐนั้นๆนี่เพิ่นก็ตามมาอยู่ก็คือเห็นกินให้เบิ่งแบบนี้ล่ะพ่อแม่พี่น้อง
ขอบมุกขอบใจเด้
ขอบมุกขอบใจหลายๆอ่าบ๊ายบาย
อติ